สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมทินทมนิตตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานการประกอบรถขุดยี่ห้อ SDLG นะฮะ มณฑลซานตง ปะผมพาท่านผู้ชมครับไปรับชมการผลิตการประกอบรถขุดนะตั้งแต่ขั้นตอนแรกครับเรียกได้ว่าคลิปนี้ Exclusive แล้วก็ขอขอบพระคุณฮะ กับทางผู้บริหารครับ SDLGthailand ที่มอบประสบการณ์สำหรับคลิปนี้ให้กับเรานะฮะ ในสายพานการผลิตสำหรับในจุดนี้เขาเริ่มตั้งแต่รถขุดขนาด 20 ตันนะครับไปจนถึง 37 ตัน มีทั้งหมดอยู่ที่ 31 station แต่ละ station ใช้เวลากระบวนการในการประกอบ อยู่ทั้งหมด 40 นาทีนะครับ วันหนึ่งทำงาน 8 ชั่วโมงฮะแต่ว่าเขาผลิตได้อยู่ที่ 11 คันต่อวันนะฮะ ถ้าเราคำนวณดีๆน่าจะ 12 คัน มันก็จะมีขั้นตอนตอนสุดท้ายครับในการ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะคลอดออกไปจากโรงงานแห่งนี้นะครับโดยเริ่มตั้งแต่ ชุดช่วงข้างบนครับท่านผู้ชม ถ้าข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเซตประกอบสำเร็จรูปมาแล้วนะครับทั้งตัวเดินตัว track ตัวโซ่นะฮะแล้วก็ไปจอยกัน station นี้ท่านผู้ชมเห็นได้ว่าเป็นเหล็กมา มีชุดที่จะไปต่อกับตัวชุดบูมนะครับ จากนั้นครับท่านผู้ชม แล้วก็เข้ามาสู่ในชุดของการประกอบน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ จะมี main control valve แล้วเข้ามาเขามีทั้งรุ่นที่เป็น control แบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ control น้ำมันนะฮะ ไปเรื่อยครับไปจนถึงสถานีสุดท้ายเขานั่นแหละจะเห็นได้ว่าการประกอบรถออกมาเป็นหนึ่งคันครับ ใช้เวลาแล้วก็ประสบการณ์ แล้วก็เทคโนโลยีค่อนข้างที่ซับซ้อนนะฮะ เราผ่านมาอีกจุดหนึ่งครับท่านผู้ชมจุดนี้เขาเริ่มใส่ตัวแท้งแล้วนั่นก็คือน้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็ตัวถังน้ำมันนะครับติดตั้งเบาะสำหรับโอเปอเรเตอร์หรือว่าคนขับ ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละสถานีใช้เวลา 40 นาทีนะในกระบวนการ เขาเรียกว่าสายพานการลำเลียงการผลิตครับ ติดเครื่องยนต์แล้วครับท่านผู้ชมใน station นี้ เครื่องยนต์นี่ก็จะชนพร้อมกันกับตัวปั๊มไฮดรอลิกเลย ทางพนักงานของเขาก็จะมีหน้าที่แต่ละแผนกนะครับมีความช่ำชองแล้วก็เชี่ยวชาญแตกต่างกันไป ตัวนี้ครับ ติดระบบ ระบายความร้อนแล้วก็บำบัดท่อไอเสียฮะ แต่ละขั้นตอนค่อนข้างที่ละเอียดนะครับ โดยส่วนด้านข้างครับเขาเรียกว่าเป็นอะไหล่พร้อมเสิร์ฟฮะ พอเสิร์ฟมาก็คือเข้ามาเสิร์ฟที่ station ตรงนี้นะครับ Station ต่อมามีหน้าที่ใกล้เคียงกันครับ ตัวนี้ก็จะมาจัด ชุดที่ เป็นแผงแอร์ oil cooler เป็นระบบหล่อเย็นครับ แล้วก็ทำความเย็นให้กับตัวรถด้วย station ตัวนี้เริ่มใช้ตัวการ์ดแล้วครับท่านผู้ชม เป็น sub body มีการ์ดกันเครื่อง ส่วนการเชื่อมนะฮะ ในจุดนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ robot พวก arm พวกบูมพวกบุ้งกีพวกช่วงล่างนะครับ ใช้เป็นหุ่นยนต์ในการประกอบ ส่วนชุดข้างบนครับ นี่คือใช้เป็น manual ของคนนะฮะ เขาเรียกว่าใส่ใจครับ คนนี่จะได้เห็นรายละเอียด ปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆครับ แต่แน่นอนครับ เขาบอกว่าไม่หลุด QC แน่นอน นี่ฮาว ประเทศจีนครับต้องพูดจีนหน่อยแล้วก็นี้ห่าว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยฮะการประกอบเขาจะมีเช็คครับ ว่าตำแหน่งตรงไหนที่มันสูงต่ำเกินไปเขาปรับจูนกัน ตรงนี้เป็นช่อง service ครับ เล็กน้อยไม่ปล่อยผ่าน ส่วนเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ของ ตัว SDLG ครับ มีทั้ง 4 สูบแล้วก็ 6 สูบครับ แล้วแต่รุ่นนะฮะ จากการประกอบนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้กำลังจะเข้าสู่สถานีที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเลย นั่นก็คือเขาจะมีรองเท้าแล้วนะ มีเครื่องยนต์แล้วครับ มีปั๊มแล้วครับ มีระบบไฮดรอลิกแล้ว แต่ว่ายังไม่มีหัวเก๋งฮะ ยังไม่มีรองเท้าไป สถานีนี้เขาเรียกว่ามาเติมเอวเติมรองเท้าหน่อย ตัวนี้เขาทำแบบระบบ robot จากอีกฝั่งหนึ่งครับ เอามาพร้อมเสิร์ฟเนี่ยฮะ ในจุดนี้ครับท่านผู้ชม ข้ามรางมาปุ๊บ มาสวมกริบตรงนี้ มีช่วงล่างแล้วครับ ตัวนี้เป็นรถขนาด น่าจะ37 ตันนะฮะ เป็นรถเหมือง ไปเรื่อยครับ งานของเรา หลังจากที่ผ่าน station ในการใส่ช่วงล่างแล้วนะครับท่านผู้ชม มาถึงกระบวนการสำคัญที่ไม่แพ้กันเหมือนกัน นั่นก็คือการใส่กระบอกไฮดรอลิกครับ ในการยกบูม เนี่ยเขาก็จะมีการทดสอบอยู่เหมือนกัน นี่เรามาเจอไฮไลท์ที่เป็นพระเอกครับผู้ชม เป็นรถขุดไฟฟ้า 100% ครับ ก็ถูกประกอบจากโรงงานนี้ครับ ใช้แบตเตอรี่ของ CATL มีโมดูลทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 โมดูลด้วยกัน 9 หรือ 10ว่ากันไปฮะแต่รุ่นมันค่อนข้างที่ซับซ้อนอยู่ เราเคยถ่ายลงในช่องเราไปแล้วสำหรับตัวนี้นะฮะวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูสายพานการผลิตรถขุด ก็ประมาณสัก 2 เดือนคันฮะ3 เดือนคัน แล้วแต่ออเดอร์ครับ กับรถขุดแห่งอนาคต ที่ไม่ได้เอาไว้เคลมนะ อันนี้เขาเน้นขายเลยครับ ใช้งานได้จริง ปั๊บท่านผู้ชม ตอนนี้รถขุดของเราครับ มี counterweight แล้ว ไปเดี๋ยวพาไปดูครับ ก็เขาจะใส่ weight ก่อนนะฮะ แล้วก็จะติดตั้ง ตัว boom arm เนี่ยรอเสิร์ฟแล้วครับ แล้วก็หัวเก๋งครับ เดี๋ยวเรามาดู เขายก boom arm ใส่ตัวรถขุดครับ ทีนี้เราจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วกับการขึ้นตัวรถขุดนะครับ กับสายพานการผลิต ในแบรนด์ของ SDLG ใช้เป็นระบบ ไฮดรอลิก รีโมทในการ control มา ปั๊บ ชิ้นส่วนใหญ่ๆครับผู้ชม แรงงานคนหนึ่งคน ยังไม่มีหัวเก๋งนะฮะ แล้วก็ยังไม่มีบุ้งจีครับ อะไรพร้อมเสิร์ฟนี่เขาจะอยู่ฝั่งซีกด้านซ้ายนะฮะ โอ้พี่เขาแข็งแรงมากผู้ชม ดูยกสลัก นี่คือระดับมือโปรครับ ใช้เป็นไฮดรอลิกในการอัดเข้าไปนะ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงกระบวนการสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม ใน station นี้เขาจะใส่ตัว หัวเก๋ง แล้วก็เซตระบบไฟฟ้ามาเรียบร้อยนะครับ รวมทั้งซอฟต์แวร์ นี่ท่านผู้ชมเรามาถึง station สุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่าพ้น ประตูนี้ไปก็คือเรียบร้อยนะครับเป็นรถขุด1คัน รอการ test จาก QC อีกครั้งหนึ่งครับ ตัวนี้ครับเขาจะเติมจระบีครับ โดยเป็นเครื่องอัดจระบีแบบ auto ครับผู้ชม เตรียมแล้วครับเตรียมที่จะไปรถแล่นแล้ว อย่างที่บอกครับ แต่ละสถานีแต่ละ station ใช้เวลาอยู่ที่ 40 นาทีครับ ใช้เป็นแรงงานคนในการประกอบ ชิ้นส่วนตัวรถนะครับส่วนในการผลิตชิ้นส่วนที่ขึ้น มาเป็นชิ้นมาเป็นแม่แบบนั้นใช้เป็นหุ่นยนต์นะฮะในการเชื่อม ในการตัด ถ้าอย่างนี้ฮะก็พร้อมแล้วครับพร้อมที่จะออกนอก โกดังแห่งนี้หรือว่าโรงงานแห่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับกระบวนการสุดท้ายนะครับแต่ก็ยังไม่สิ้นสุดของกระบวนการตรวจสอบนะฮะ นั่นก็คือการอัดจระบีแล้วก็วิ่งผ่านจากโรงงานมาถึงนี่นะครับ ก็จะเป็นในเขตของสต็อกสินค้าที่พร้อมแล้วก็รอส่งมอบ รถขุดไปยังทั่วโลกซึ่งเขาบอกว่าทั่วโลกเนี่ยที่จัดจำหน่ายแบรนด์ SDLG มีมากกว่า 28 ประเทศทั่วโลกนะ อ่ะ เราได้เห็นบรรยากาศในการทำงานแล้วก็การประกอบชิ้นส่วนของรถขุด ในแบรนด์ของ SDLG นะครับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางลูกค้า ประกอบเป็นการตัดสินใจครับรถขุดดีๆสักคันหนึ่งในราคาที่สมเหตุสมผล ลองเลือกดูครับกับแบรนด์นี้ SDLG ขอบพระคุณฮะสำหรับการติดตามและก็รับชม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเขายังมี QC อีกซีกอีกด้านหนึ่งนะ เดี๋ยวไป test รถกันนี่เพียงแค่การประกอบครับส่วนการ test รถเนี่ยบอกได้เลยว่าเขา test โหดโหดจัดเลยล่ะ แต่ละ station ของเขาปึ๊บพับปึ๊บพับซึ่งเราเห็นเซียนนักขุดในบ้านเราที่ว่าขุดว่าโหดแล้วล่ะในจุดตรงเนี้ย จัดหนักจัดเต็มครับเดี๋ยวในคลิปหน้าครับผมพาไปดูเขา test drive ในการใช้เครื่องจักร ทำออกมาแล้วฮะต้องใช้ให้สุดครับ ไปให้สุดครับกับราคาที่คุ้มค่าสุดๆสำหรับเมืองไทยของเรา เปิดตัวไปแล้วครับ กับผู้แทนขาย SDLGthailand ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไม่ถึง 3 ล้านนะ กับรถขุดขนาด 21 22 ถึง 23 ตันครับท่านผู้ชม ดาว 0% ดอกเบี้ย 0%